ลัทธิอนุตตรธรรมมารดาตอนอาจารย์ประโยชน์มีคำสอนอะไรบ้าง ก็สอนทั่วๆไป เน้นหนักไปที่เจ ตอนแรกให้ใกล้ให้กูไหว้อะไรหมี่เล่อฝอ อะไรอ่ะ ปรมาจารย์จี้กงกับเจ้าแม่กวนอิม ไปไปมามาให้กูไหว้ตะหนวดน่ะ คนเดียว แล้วบอกทุกศาสนาเป็นศาสนาเขา พระแม่องค์ธรรมเป็นคนประทานมาให้ ธรรมะพุทธเจ้าก็มาจากแม่องค์ธรรมธรรมะของศาสนาทุกศาสนามาจากพระแม่องค์ธรรม ทุกคนรับมาจากพระแม่องค์ธรรม มันเลยชื่อว่าอนุตตรธรรมมารดาไง โคตรเพอเจอร์กูจะบอกให้ ไปรับธรรมะมาจากมารดา พระพุทธเจ้ายังไม่ใหญ่สุด แม่ใหญ่สุดจ้า แม่องค์ธรรม พระเยซูไม่ได้ใหญ่สุด แม่พระเยซูใหญ่กว่าคือแม่องค์ธรรม ทุกศาสนารับมาจากธรรมะพระแม่องค์ธรรม กูถามว่าถ้ารับมาจากแม่องค์ธรรมทำไมสอนกันไปคนละทางล่ะ สรุปแม่เดียวกันไหมเนี่ยหรือคนละแม่ แม่ก๊อฟหรือเปล่า มาทรงนี้กูว่าแม่ก๊อฟนะ แม่ก๊อฟศึกพระเนี่ย กูน่าจะแม่ก๊อฟแน่ๆไม่ใช่แม่ธรรมหรอก ไม่ใช่อนุตตรธรรม ไม่ใช่แม่ธรรมแม่ก๊อฟ